เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut กับผมกลับพบกันอีกแล้วกับ War Thunder นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะพามารู้จักกับอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาใน Hornet Sting นี้ ก็คือระบบไอเทม Recycle ครับ การที่คุณเห็นมันรกแบบนี้นะครับ หลังจากนี้จะไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณสามารถย่อยไอเทมพวกนี้ได้ครับ ไปเป็นแต้มเพื่อใช้ในการสุ่มไอเทมพวกนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับนะ แต่มาในเวอร์ชันที่อาจจะดีกว่าหรืออาจจะแย่กว่าก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานระบบไอเทม Recycling นะครับนะ ก็อย่างแรกเลยเราเข้ามาที่หน้าไอเทม Inventory ก่อนนะครับ แบบนี้นะ แล้วคุณจะเห็นซ้ายบนนะครับ ตรงคำว่า Item Recycling นะครับ กดเข้าไปครับ เสร็จปุ๊บ คุณก็สามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะย่อยอะไรนะครับ คุณจะสามารถย่อยได้หมดทุกอย่างเลยที่เห็นในหน้าต่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Backup นะครับ Order แล้วก็เอ่อพวก Wanker นะครับ Booster ที่ใกล้จะหมดอายุ พวก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่ใช้นะครับ รกนะครับ ผมย่อยไปเลยพวก สิบเปอร์เซ็นต์ คุณสังเกตดูว่าการย่อยหนึ่งครั้งนะครับ มันจะได้หนึ่งแต้ม Recycle ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะย่อยหกอันใช่ไหม ก็จะเป็นหกแต้มนะครับ อ่ะผมผมมีอยู่ร้อยเจ็ดใช่ไหม ผมกดย่อยหกชิ้นนะครับ ย่อยไป ย่อยไปเสร็จปุ๊บ แต้มมันจะมาสะสมมาตรงนี้ครับ นะจำเอาไว้ว่าทุกๆสองชิ้นนะครับ หรือสองแต้มนะครับ เท่ากับไอเทมใหม่หนึ่งชิ้น อ่ะ ผมมีทั้งหมดร้อยสิบใช่ไหมอ่ะ ผมก็จะกดใช้ทั้งหมดสิบแต้มนะครับ คุณสามารถแลกเก็บไว้ได้นะ อันไหนใกล้หมดอายุ อันไหนที่คิดว่าจะไม่ทำ คุณย่อยเก็บไว้ได้เลยนะครับ ผมจะย่อย ย่อยเสร็จปุ๊บนะ แล้วเราก็กดใช้นะครับ อ่ะ เราก็เลือกเอา อย่างเช่นผมจะสุ่มไอเทมใหม่สิบชิ้น กดครับ ปุ๊บ มันก็จะสุ่มไอเทมใหม่ขึ้นมาสิบชิ้นนะครับ อ่ะ ก็จะเป็น backup บ้าง ออเดอร์บ้างนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมซ้ำๆนะครับ อ่ะ ออเดอร์ไหนที่ผมไม่ทำอ่ะ อันเนี้ยไม่ทำแน่นอน Avenger เนี่ยยากนะ แล้วก็ Mission Mission Maker นี่ไม่ทำแน่นอน ยากมากนะครับ อ่ะ เราก็ย่อยไปครับ ย่อย อ่ะ ย่อยไปสิบเอ็ดแต้ม สิบเอ็ดชิ้น เออ ไม่ผิด สิบเอ็ดชิ้นนะครับ ก็จะได้ห้าแต้มนะครับ แล้วเราก็จะสุ่มไอเทมใหม่มาอีกห้า ห้าชิ้นนะครับ แบบนี้นะ เมื่อเช้าผมย่อยไปได้ส่วนลดไอเครื่องบินลำหนึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินแรงสอง โคตรดีใจเลย เห็นไหมครับ มันก็จะสุ่มแบบนี้มาเรื่อยๆนะ วันไหนที่คุณอยากเล่นฟิตๆนะครับ คุณย่อยเก็บไปก่อนนะ วันไหนที่แบบ เออ วันนี้หยุดงานเว้ย เวลาเล่นเยอะเว้ย อยากมี booster มาช่วยเร่งค่าวิจัยเงี้ย คุณก็กดมากดสุ่มไอเทมแบบนี้ได้นะครับ ก็ย่อยกันตามสบายนะ สุ่มกันตามสบายนะครับ พวก Wanker คืออะไร ออเดอร์คืออะไร ผมแปลไว้แล้วบนเพจ อย่าลืมไปกดดูได้นะครับ ผมแปลไว้หมดเลย ส่วน booster ไหนที่ไม่ใช้ คิดว่าใช้ไม่ทันจริงๆ คุณก็ย่อยเก็บไว้ก็ได้นะครับนะ พวก อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมย่อยหมดนะครับ ไม่ค่อยอยากเก็บเอาไว้เท่าไหร่ มัน มันเสียเวลานะ มันเสียเวลา เออ เวลาใช้มันสิบตาอย่างเงี้ย ต้องมานั่งเล่น สิบเปอร์เซ็นต์ โห เสียดายแย่เลยนะครับ ถ้าถูกใจระบบนี้นะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมส่งไปเพื่อนๆดูนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีไลฟ์ทุกวันพุธกับวันเสาร์เข้ามาพูดคุยกันได้ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ